สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้แม่เหมามีแนวทางของแม่น้ำหนึ่ง ฮานอย วันที่ สิบสาม กันยา หกสาม และรัฐบาลไทยงวด สิบหก กันยา หกสาม มาฝากท่านผู้ชม ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่เหมาด้วย ฮานอยวันที่ สิบสาม กันยาแม่น้ำหนึ่งให้ วิ่งรูดสอง ศูนย์ ฟันสอง สองตัว สองศูนย์ สองสาม ศูนย์สาม เน้นเน้นห้าสอง สามห้า ห้าศูนย์ สามตัว ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ห้าสามสอง ศูนย์สามสอง รัฐบาลไทยวิ่งรูดหนึ่งหนึ่ง เน้นเน้นหนึ่งสาม สามตัวสี่หนึ่งสาม สองตัวหนึ่งสามหนึ่งสี่ สามสี่ จัดหนักหนักได้เลยสิบสามตรงกับ เลขดังวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้า สิบสาม ตุลา ลอตเตอรี่ขายดีทุกแผง เลขที่บ้านของแม่น้ำหนึ่งที่จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ วันที่ สิบแปด กันยา หกสาม คือเลข สองสามสี่ ส่วนเลขธูปแม่น้ำหนึ่งก็ต้องรอก่อน เพราะแม่น้ำหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กว่ามีใครรอเลขธูปจากคำชะโนด วังน้ำเขียวไหมคะ ยังไงก็ต้องรอกันต่อไป ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย เป็นเพียงแนวทาง ขอให้รวยๆทุกคนสวัสดีค่ะ